เสียวเสียวเสียวตอนที่
ตีเหรอตีก็เหรอตีปู
เหรอแล้วแม่ท้าอะไรเนี่ย
เพื่อนนักเรียน เพื่อนเรียนด้วยกันมันไม่รู้เรื่องแล้วมั้ง
เหรอ
นัดมาตีแม่แต่ถึงศาลา
อ้าวเหวี่ยงสะบัดไปมากระเด้งหน้ากระเด้งหลัง
ใครทำ
อ้าว
ใครจะกล้าทำกู
อืม
ลองดูสิ
ดึงอะเด้งดึงดึงจนไปถึงจุดหมายปลายทาง เด็กชอบใจและผู้ใหญ่ชอบจังใครๆก็
ไม่รู้
คิดดีๆสิจ๊ะยายกินยัง
นึกนี่นึกนี่กินข้าวยัง
เยอะยังไม่ได้กิน
ยังเลยเออ
อืม เฮ้ยทำไมถึงมาข้าวมาแกงไม่เป็นมาข้าวอย่างนี้วะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมถึงต้องมาถามอย่างเงี้ย
จะถามแม่หิวข้าวเปล่า
เออ
ไม่รู้เรื่องเนาะ
ไม่รู้กูไม่ได้หุงเอากินไม่ได้กินข้าจะไม่ต้องหุงแล้วละมั้งฮะ
แม่มีอยู่เมื่อกลางคืนเหรอ
ก็ลองหากินเอาสักชามสองชาม
สองชามยังสองชามยัง
ยายกินไหวเหรอสองชามเลยนะยาย
อืมไม่ไหวไม่ไหวก็ต้องไอ้นั่นหิวหิวก็ต้องกินละมั้ง
อืมเดี๋ยวก็ต้องกินแล้วจะทำอะไรกินดีไหมเนี่ย
เออ ฮะ
จะทำอะไรกินข้าวดี
ยังไม่รู้เลย
อ้าว
อยากกินแล้วก็กินแม่รู้ปะ
อืมนึกถึงแล้วจะเอาอะไรให้กินถูกอ่ะ
ฮะ
จะเอาอะไรให้กินถูก
เดี๋ยวกินไม่ถูกยายก็บ่นอีกไม่ถูกปากยาย
อืม
อืมไม่ถูก
หาหามะขามสดตำแกเกลือกินกับข้าวแม่เนาะ
มึงไปหาที่ไหนอ่ะ
ใบยุงมี
มีเลย
นี่แล้วไปขอใบกินฟินเปล่า
เลี้ยงโคข้าวกิน
อืมกินก็ปูอ่ะปูปูนาน้อยๆอ่ะ
ปูปูนา
โอ้โหปูนามีหรือ
ตอนนี้ยังไม่มีหรอก
น่ากินอ่ะนึกภาพออกเลยกินปูนา
เคยกินเปล่า
กินดิ
เฮ้ยแต่ว่า เย็นป่านนี้แล้วมันจะกินยังไงอ่ะ
อืม
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้อืมเคยจำเปล่า
กูก็กูก็เคยตำใส่กระเทียมใส่หัวหอม
อืม แล้วใส่อะไรอีกจ๊ะ
อืมแต่อะไรอีก
เอ้ยใส่พริก
อืมแล้วใส่มะนาวด้วยไหม
มะนาวไม่ต้องหรอกมั้ง
อืมมะนาวจองเนาะมะขามก็เปรี้ยวแล้วเนาะ
ผงชูไหม ผงชูไหม
เออเปรี้ยวแล้ว
ผงชูได้ไหม
นะ
ผงชูรสได้ไหม
อะไรวะ
ผงชู
ใส่ผงชูรสด้วยเปล่าตามถาม
อ๋อหมูทุรักต้องใส่ด้วย
ไม่รู้
ใส่ก็ได้ ไม่ต้องใส่ก็ได้
อืม
ใส่เกลือล่ะ
เออเกลือหน่อยนึง
อืม
แล้วน้ำปลาล่ะจ๊ะ
น้ำปลาไม่ต้องเนาะ
ปลาไม่ต้อง
อย่างนี้ยายทำให้หนูกินได้ไหมล่ะ
เออทำได้ป่ะ
ได้ตีตัว
ได้จริงด้วย
เออตีตัวตา
นี่มีการที่ว่า
อยากกินค่ะ เดี๋ยวยายทำให้กินด้วย
อืม
พรุ่งนี้เช้านะยายลุกขึ้นมาตามให้หนูเลยนะ
อืม
เพราะว่าหิว
ทำไหวป่ะ
ไว้สิ
แล้วบอกนิตาอยากให้ใส่กระโปรงนักเรียนสีอะไรมาเช้าตีสามด้วยตอนแม่ใส่สีอะไรกระโปรงนักเรียนอะ
เออเฮ้ยกูใส่สีอะไรวะเฮ้ย
นึกออกป่ะ
ไม่ออกก็ต้องต้องต้องใส่ให้มันรู้เรื่อง
ใส่สี
ใส่สีอะไรสีน้ำเงินหรือสีอะไร
สีน้ำเงิน
แล้วเสื้อสีอะไร
เสื้อกระสีเขียวๆหน่อยๆ
อืม แล้วตอนเป็นนักเรียนอะเขาเรียกเรียกอะไรนะเด็กหญิงพุทธใช่ไหมเรื่องอะไรอ
เดี๋ยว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 นะยายสาว
อืม
๋อพุทธนามสกุลอะไร
สาว เดี๋ยวยายสาวเดี๋ยว
นามสกุลศรีสวัสดิ์
เดี๋ยวก่อน
โรงเรียนดีกว่า
ไปแล้ว
มีเพื่อนเยอะไหมอยู่โรงเรียน
เฮ้ยเพื่อนแบบนี้แล้ว
เอาแม่มันมีเพื่อนเยอะแล้วที่แม่ว่าแม่แม่ตีกับใครอะใครนะใครขาปุกๆนะ
อ้าว
ตีเหรอตีก็รอตีปูด
เหรอแล้วแม่ท้าอะไรเนี่ย
เพื่อนนักเรียน เพื่อนเรียนด้วยกันมันไม่รู้เรื่องแล้วมั้ง
เนาะ
นัดมาตีแม่แต่ถึงศาลา
เก่งด้วยนะ
อืมตีไม่ให้ใครเห็น
แล้วใครชนะ
เด็กหญิงพุทธแล้วครูก็ไม่ตีด้วย
กูก็เรียกไปตีเหมือน
เหรอแล้วใครชนะล่ะ
อืม
ใครชนะ
ชนะกันเฉยๆอะ
ใครล่ะ
ไอ้รอตีปุ๊บ
หมอแล้วยาย
ตีไม่ปุ๊บหมดน่ะ
อะแล้วทำไมถึงตีเขาล่ะ
ตีแม่ง
เขาว่าแม่เนี่ย
อืม
อืมเขาว่าอะไรนะ
พุดพกพุดไทยเน่า
โอ้โหอ๋อเขาว่าแค่เหรอ
เออถีนายถี
แล้วอย่างนี้เลยเนี่ย
อืม
อืมแล้วก็เลยตีกัน
ตี
ท้ากันเนี่ย
ท้าไปบอกมึงเดี๋ยวก็ตีกันแต่ถุนตลา
โอ้โห
แต่ถุนตลาด้วย
เหรอแม่เรียนวัดรวกนะ
ไม่ให้ใครเห็น
อืม
ไม่ให้ใครเห็นเหรอ
อะแล้วแม่ไปไงมาไงมาเจอก็เปลี่ยนชอบกัน
โอ้ยตั้งแต่เป็นสาวนุ่น
เออเป็นสาวแล้วอะ
ทำยังไงเจอกัน
คนยาดากันน่ะไอ้เจ้าตีนพบแล้วเขาก็เคยขึ้นมาอย่างมึงอย่างนี้ก็เอาที่รถไปอะ
อ๋อเพราะเพราะยายตีกับเขาใช่ไหมแล้วทีนี้ เออเขาก็มาช่วยยายเหรอ ก็มาช่วยยาย
ด้วยแล้วมันก็ด่าไอ้ก็ด่ากันในแต่ถุนสลาเนี่ย
อ๋อ
ไอ้รอตีนปุ๊บไอ้รอตีนปุ๊บ
บ้านอยู่ใกล้กันไหม
คน
ว่าอยู่ห่างกันก็เนี่ยวัดรวกก็เนี่ย ที่บ้านเนี่ยแหละ
แบบพริกเนี่ย
คือ
อืม
ตายแล้วยังไม่รู้ไอ้รอเนี่ย
ตายอย่าง
ไม่รู้ว่าจะไปถามเขาสักที
ถามข่าวตัวอะไรเนี่ย
อืม
อยากรู้เหรอยาย
อยากรู้ว่ามันยังอยู่หรือตาย
อ๋อ
แต่หนักกว่าตายแล้วอะ
อืม
ตายแล้วอะ
อายุรุ่นเดียวกับแม่ไหม
เขาเป็นพี่ยายเหรอ
เดี๋ยวปีเดียวเราเรียกว่า
อ๋อเล็กกว่าแม่เนี่ย
อืม
เล็กกว่ากี่ปีนะ
เอ๊ะคุณจะรู้เหรอ
ทำอีท่าไหนถึงทะเลาะกันได้
เขาว่าแม่ไงนะพุทธอะไรนะพุทธหัวพุทธไทยหน้าหรืออะไรนะอ๋อ
เออ เกิดเป็นพุทธหัวพุทธไทยเน่าไอ้รอไตปุ๊บไอ้รอไตปุ๊บรอไตปุ๊บรอไตปุ๊บ
อ๋อ เพื่อนแม่ยังอยู่ไหมเพื่อนแม่มีกี่คน
ตายห่าไปแล้ว
อืมชื่ออะไรบ้างเพื่อนแม่นึกออกไหมชื่อ
นึกไม่ออกอะ
แล้วแม่แก่ล่ะยังอยู่ไหม
แกตายแล้ว
ตายแล้ว แล้วก็แก่ล่ะ
โอเคตายแล้วมั้ง
แล้วไหนว่าจะเอาเสื้อผ้าให้ก็แก่ก็ไม่แก่เสื้อขาว
ก็ก็คงจะไม่เหลือแล้วมั้งไม่เหลือแล้ว
เนาะ
อืม
เออแล้ววันนี้คงไม่ไหวแล้วเนาะ
ไม่เหลือแล้ว
พี่พี่น้องแม่มีกี่คนเนี่ย
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วไง
อืม
มีใครใครเป็นคนโต
พี่ตาเป็นคนที่สอง
แล้วแม่คนที่สามไง
แม่ก็ตายไปแล้ว
อืม
ตายไปแล้วมั้ง
ใช่
ไม่แก่
ตายแล้วว่าแม่คนที่สามเหรอแม่แม่พุทธอะ
อืม อืม
อ๋อแล้วใครคนที่สี่ห้าล่ะ
ไอ้จัน
อืม
อืมไม่ใช่
วันนี้แม่ว่าแม่จะไปทำบุญที่ไหนนะที่วัดใช่ไหมวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ย
อยากจะไปวัดไหนนะยายอยากพาไป
เอ๊ะกูจะไปเลย
เอาแม่ว่าแม่จะไปไปวัดจะไปถูกแม่ว่าหนูยังบอกแม่ให้ให้ตังค์เดินออกหน้าแม่ตามหลังให้ตังค์พาไป
บอกโควิดแล้วพาไป
เมื่อเช้าเนี่ยเราคุยกันอะ
มันไม่พาไปก็ไปแม่สูงไปแหละวะลูก
ผมไปทำวัดรวกนะ
วัดรวก
อืม
อาจารย์วัดรวกอะหลานแม่เหรอ
โอ้ย ตายไปแล้ว
รอเป็นญาติกันเนี่ย
เป็นญาติกัน
แล้วแล้วถ้าเกิดนั่นเขาเรียกแม่เขาเรียกอะไร
เรียกอีมั้ง
อ้าวทำไมเรียกอีอะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแน่หรือว่าไง
เอาก็เป็น เป็นก็เป็นน้องสาวเขาอะ
อ๋อเขาเป็นพี่แม่
เออเขาเป็นพี่
เป็นลูกกูพี่เหรอ
ก็ลูกพี่ก็ลูก
ยายจ๊ะ
ก็เป็นพี่น้องนั่นแหละ
อ๋อ
สมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาเพื่อนเขาเรียกเพื่อนกันยังไงเขาเรียกอีเรียก เธอเรียกเขาหรือเรียกยังไง
ก็เรียกมันไม่เรียกอีแล้ว
ยายเรียกว่าไงนะ
นาง
นางเหรอ
แล้วเขาเรียกนางพุทธ
นางพุทธเหรอ
อืม
แล้วเพื่อนนะเพื่อนเรียกยังไงยายเรียกเพื่อนว่าไงจ๊ะยายเรียกเพื่อนว่าไง
เรียกอี
แล้วเพื่อนเรียกยายว่าไง
เรียกอี
อืมแม่ไปเจอก็เตียยังไง
อ๋อ
นะ
ไปเจอกันงานอะไร
เอ๊ะงานอะไร
ทิ้งอะไรเงี้ยชอบอะไรเงี้ยอืมแต่ก็สวยนะดูตอนเป็นสาว สวยเปล่า
มึงมึงว่าสวยหรือเปล่าวะ
ในรูปนุกก็มีเห็นนี่ตอนเป็นสาวสวยนะนุกดูในรูปมาสวยนะ
เออถ้าไม่สวยจะมีคนเขามาจีบเหรอยาย
ไอ้โอ้ไม่รู้ว่าเตียงมึงต้องถามเตียงมึงรู้สวยเปล่าต้องถามเตียงว่าแม่สวยเปล่าเนี่ย
เออรอตีนกูก็ตีนมันกูก็สวยโอกาสแม่เลย
หนูไม่เข้าใจว่าตีนอันนั้นคืออะไรจ๊ะยาย
นะ
ที่ยายพูดอะตีนตีนอะไร
ตีนเขาปลุกไง
ตีนปุกคืออะไรจ๊ะยายอธิบายให้ฟังหน่อย
ตีนปกติเป็นแผลนั่นก็ปกติ
ตีนเป็นแผลแล้วมันก็
ตีนมันไม่ยืดเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยตีนมันปกลงไปกลมๆเหมือนเออ
เออ ตีน
แม่ แล้วเขาไม่สมประกอบตีนเขาปลุกแล้วก็จะสู้แม่ไหวเลย
โอ้โหมันเก่งเก่งเข็งแกตาย
เนาะแล้วใครชนะล่ะ
กู
น้องแม่ชนะอีก
ยายยายทำยังไงทำท่าให้ดูหน่อยทำท่าสิ
เออ ดูอะไรแล้วก็ทำท่ามึงตีก็ใครดูสิจะให้คุณทำท่าอะไรดูอะ
หล่อแล้วเรียก
ตีพวกจะรออะไรอะนี่เฮ้ย
ก็ยายพูดว่าหล่อตีนปุก
อืม
เอาชื่อชื่อเขา
อ๋อ
แสดงว่าแม่เรียนหนังสือเก่งเก่งไหม
เก่งดิ
แม่นะ
อืม
สอบได้ที่หนึ่งเลยไหม
ได้เกรดอะไรจ๊ะ
ถ้าได้ที่หนึ่งก็ได้เกรดดีอะ
เออ
แล้วยายได้ที่เท่าไหร่
เอ๊ะ
เขาบอกว่าได้ที่หนึ่งเนาะ
โอ้โหได้ที่หนึ่งเลยเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลย
ได้ที่หนึ่งเลยเหรอ ตาเก่งจังเลย
หรือไม่เอาที่หนึ่งที่เอาเอาที่
มีหน้าเนี่ยก็เจ๋วถึงติดแม่ เรียนให้เป็นครูเลยแม่เรียนเก่งเองใช่ป่ะ
อืม
ใครติดแม่บอกเรียนเก่ง
มีใครติดหรอกมั้ง
มาเอ้ยยายแจ๋วไงเป็นครูแล้ว
แจ๊เป็นครูเรียนเก่งไหม
ยายแจ๋วเป็นครูเก่งไหมสี่เป็นครูได้แล้วใช่ไหมยาย
ปสี่ปสาม
เอ้าอย่างนี้ ยาย ยายจบป .4 แล้ว ทีนี้ยายก็สามารถเป็นครูได้เลยเหรอ
เออ
อ้าว
แม่
หึ
บอกจบแค่นี้นะ กด Like กดแชร์ด้วยบอกเนี้ย
กด Like กดแชร์เป็นไง
เออนะแม่บอกเถอะกด Like กด
กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
เออนั่นน่ะ
ฝากเพลงรถตุ๊กๆด้วยนะคะ มีทำท่าอย่างนี้ด้วยจ้ะ
รอติดแม่
เอ้า
เอออาย ต้องแม่
แต่ต้องสู้อีกทีไงนะเออแล้วป่านนี้จะไปสู้กันไหวหรือเนี่ย
อืม โอ้ยไหวสิ
แค้นจังเลยนะมันเรียก อะไรนะเรียกอะไรนะเด็กหญิงพุทธหัวกุดไทยเน่า
หัวกุดไฟเน่า
อ๋อ งั้นเนาะเรียกได้ไง
อืม หัวกุดไทยเน่าอีพุทธหัวกุดไทยเน่าว่ามาภัยโคตรแม่แล้ว
ทำไมไม่ให้อภัยเขาวะ
ไอ้รอตีนปกแม้คำนี้กูก็จัดสร้างสรรค์จริงๆ
การสารด่าความจริงเลยเนาะ
อืม แล้วไม่กลัวใครด้วย
เด็กวัดลวกนะบอกเนี้ย
พี่น้องคนไหนก็ไม่กลัวแม่
ยายพร้อมด่าทุกคนที่ทำยายใช่ไหม
ใครทำ
อ้าว
ใครจะกล้าทำกู
อืม
กล้าทำกู
ลองดูสิ
ยังไงนะคะ
อืมเอาแม่จริง
ยังไงนะคะลิต้าฝาก
เอาแม่จริงไง
ยังไงนะคะลิต้าฝาก
ไอ้รอเต้นพวกนี้ไม่มีใครรู้หรอกนะ
ยัง
เอาแม่จริง
ยังไงนะคะลิต้าฝากกด Like กดแชร์
มีบัตรชื่ออะไรที่
กด subscribe ให้กับช่องริต้าริต้าเพลงรถตุ๊กตุ๊กด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็ฝากคุณยายด้วยใช่ไหมคะ
อะไร
ฝากคุณยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เสียวเสียวเสียวตอนที่เลี้ยวซ้ายขวา